สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ Easy Life My Way ค่ะ วันนี้ก็มากินผัดไทยค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยากกินผัดไทยมากๆเลยค่ะ ตั้งใจมาเลยค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่โลตัสปากช่องนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็นี่ค่ะ ผัดไทยกุ้งนะคะเพื่อนๆ น่ากินมากๆเลย ผัดไทยกุ้งร้อนๆค่ะ อันนี้เราก็จะปรุงเพิ่มนะคะ เพราะว่าเป็นคนกินอาหารรสจัดมากๆ ก็จะใส่พริกป่นน้ำตาลทรายแล้วก็ถั่วป่นค่ะเพื่อนๆ จานนี้ก็เราจ่ายไป 99 บาทนะคะเพื่อนๆ ก็จานใหญ่นะคะ นี่นะคะก็กลัวไม่เผ็ดค่ะเพื่อนๆ ก็ใส่พริกป่นเพิ่มไปอีกค่ะ สีสันน่ากินมากๆเลยนะคะ จ่ายตังค์แล้วก็ไปหาที่นั่งกัน ก็จะเดินไกลหน่อยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอยากได้ที่นั่งที่มีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ด้วยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแบตหมดนะคะ นี่นะคะได้ที่นั่งแล้วค่ะ ก็มีมะนาวให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ มีมะนาวแล้วก็ผักก็จะเป็นถั่วงอกกับกุ้ยช่ายนะคะ แล้วมีน่าจะเป็นหัวปลีค่ะ หัวปลีซอย บีบมะนาวไปแล้วค่ะเพื่อนๆ น่ากินมากๆเลยค่ะ ก็เป็นอาหารจานเดียวที่หากินง่ายๆเลยนะคะ ในประเทศไทยบ้านเรา นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเส้นเหนียวนุ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆ คือวันนี้ตั้งใจมากินจริงๆค่ะเพื่อนๆ คืออารมณ์อยากกินผัดไทยค่ะเพื่อนๆ ก็รสชาติก็อร่อยนะคะ ก็มื้อนี้ของเราก็เป็นมื้อกลางวันเหมือนเคยค่ะเพื่อนๆ รสชาติดี ผัดไทยร้อนๆ เส้นเหนียวนุ่มค่ะเพื่อนๆ ก็ กินผัดกะเพราบ่อยแล้วนะคะ เราก็เปลี่ยนมาเป็นผัดไทยบ้างค่ะเพื่อนๆ ก็กินผักด้วยนะคะ ชอบมากค่ะผัก จานเดียวก็อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ กินแค่จานนี้ก็อิ่มแล้วค่ะ เพราะว่าก็เต็มจานได้เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ คือที่เราปรุงมาก็ ใส่พริกเพิ่ม ใส่น้ำตาลอีกนิดนึง แล้วก็ บีบมะนาวไปด้วยก็ เพิ่มรสชาติเลยค่ะ เป็นอาหารจานเดียวที่ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ก็คือตามร้านอาหารตามสั่งก็มีนะคะ หากินง่ายค่ะเพื่อนๆ แต่ว่า วันนี้เรามาที่โลตัสปากช่องค่ะ ผัดไทยจานนี้เขาก็ใส่เต้าหู้ด้วยนะคะทุกคน ก็จะมีเต้าหู้ด้วยค่ะ เต้าหู้ชิ้นเล็กๆค่ะเพื่อนๆ มีทั้งเต้าหู้มีทั้งกุ้งนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ก็ อาหารไทยง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ผัดไทยเรานี่แหละค่ะ เส้นเหนียวนุ่มอร่อยมากๆ วันนี้ก็ประทับใจกับผัดไทยจานนี้มากๆเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ผัดไทยกุ้งนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นเมนูที่อร่อยค่ะ อาหารไทยง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ คราวหน้าจะพาเพื่อนๆไปกินอะไรนั้นก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะเพื่อนๆ ส่งกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อน โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ